สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกมวยอาวันทุกท่านนะครับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวมาฝากรวมไปถึงเรื่องราวของ ทีเด็ดนะครับที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับ ก็เป็นศึกเพชรยินดี เดี๋ยวมาฝากกันช่วงท้ายนะครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวก่อนนะครับ ไม่มีใครฮอต ฮิตไปกว่า ทีมงานของกลุ่มพลังใหม่แล้วนะครับพี่สิทธิ์ปากพนังกับพี่แดงควายนะครับโอ้โห หลังจากที่ทำผลงานเรื่องของก่อนหน้านี้นะที่ว่าน็อกก็น็อก8คู่เลยนะครับล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่ามวยรองเข้าหมดเลยนะครับมวยรองพลิก8คู่เลย ถือว่าเป็นนัดประวัติศาสตร์อีกหนึ่งครั้งก็ว่าได้นะครับแบบนี้เนี่ยเซียนมวยโดยเฉพาะท่านรองเนี่ยชอบมากๆนะครับก็ได้รับคำชื่นชมจากน้าหมายเองจากทางพี่ง้อบางกะปิเองนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับยินดีกับการทำงานที่ออกมาในครั้งนี้ด้วยนะครับจัดมวยสนุกจัดมวยสนุกนะครับส่วนที่เด็ดในวันนี้ครับศึกเพชรยินดีนะครับมี2รายมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับรายแรกนะครับเป็นทางด้านเฉียบขาดปอหงสว่างนะครับต่อให้ปอนด์หนึ่งก็จริงอ่ะแต่เพิ่งจะชนะมานะครับดูแล้วฟอร์มดีกว่าสดกว่าเก่ากว่าจัดไปที่เฉียบขาดแล้วกันนะครับวันนี้ต่อแค่น้ำหนักไม่ได้ต่อรูปร่างให้ส่วนคู่เอกช่วงท้ายอีกคู่หนึ่งที่มาฝากกันก็เป็นสินธรรมไฟเตอร์ muaythai ครับเจอกับโล่ทองกวยในเมืองยิมนะครับโล่ทองเนี่ยต้องบอกว่า มันสดก็จริงนะครับแต่ผมดูแล้วปะทะไปแล้วทีเดียวทีน่าจะเสร็จสินธรรมนะครับนี่คือทีเด็ดและก็ข่าวที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงอยากตามไปมากกว่านี้ก็ตามไปที่พิกัดหน้าโปรไฟล์แล้วกันนะครับ